ไอซ์รักชนกศรีนอกว่าที่สสพรรคก้าวไกลส่งจดหมายเปิดผนึกถึงผู้อำนวยการโรงเรียน 30 โรงเรียน พิจารณายกเว้นการแต่งชุดลูกเสือไอซ์รักชนกศรีนอกว่าที่สสพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก รักชนกศรีนอกรักชนกศรีนอกระบุจดหมายเปิดผนึกถึงผู้อำนวยการโรงเรียนในกรุงเทพมหานครเขต 28 จอมทองบางบอนหนองแขม สังกัดกระทรวงศึกษาธิการและสังกัดกรุงเทพมหานคร โรงเรียนสังกัดสพม. 0.1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 1 1 โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม 2 โรงเรียนศึกษานารีวิทยา 3 โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ 4 โรงเรียนวัดราชโอรส โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตจอมทอง 1 โรงเรียนวัดไซ 2 โรงเรียนวัดศรีสุข 3 โรงเรียนวัดมงคลวราราม 4 โรงเรียนวัดบางขุนเทียนนอก 5 โรงเรียนวัดนางนอน พิพัฒน์ 6 โรงเรียนวัดศาลาครืน 7 โรงเรียนวัดยายร่ม 8 โรงเรียนวัดนาคนิมิตร 9 โรงเรียนวัดโพทอง 10 โรงเรียนวัดโพแก้ว 11 โรงเรียนวัดบางประทุนนอก โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตหนองแขม 1 โรงเรียนวัดหนองแขม สหราชบูรณะ 2 โรงเรียนบ้านขุนประเทศ 3 โรงเรียนประชาบำรุง 4 โรงเรียนวัดอุดมรังสี 5 โรงเรียนมนจรัสสิงห์อนุสรณ์ 6 โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมล โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตบางบอน 1 โรงเรียนสถานีพรมแดน 2 โรงเรียนพระยามนธาตราชศรีพิจิตร 3 โรงเรียนบ้านนายเหรียญ 4 โรงเรียนบ้านนายผล 5 โรงเรียนพรหมราชรังสรรค์ 6 โรงเรียนวัดนินสุขาราม 7 โรงเรียนบ้านนายศรี 8 โรงเรียนวัดบางบอน 9 โรงเรียนคงครัตอุทิศ เรื่องขอความร่วมมือให้พิจารณายกเว้นการแต่งชุดลูกเสือ เนตรนารีและยุวกาชาด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจ รักชนกศรีนอกว่าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตที่ 28 บางบอนจอมทองหนองแขมพรรคก้าวไกล